สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า ผู้เก่าคนเก่า มื้อนี้ มาพร้อมกล่องใหญ่ๆ อะ <laughs> ดีใจหลาย ดีใจหลาย ได้ของฝากจากเมืองไทย พัสดุกล่องใหญ่ส่งตรงจากไทยจ้า มาลุ้นนำกันว่าข้างในกล่องมีหยัง <laughs> สิมีแนวแซ่บๆ อยู่บ่ มาลุ้นนำกันจ้า ส่งตรงจากไทยจ้า แม่ฝากมาให้จ้ะ ให้หมู่ส่งมาให้ สมขอบพระคุณหลายๆ ทุกๆ กำลังใจที่เข้ามารับชมคลิป สละเวลาเข้ามารับชมคลิป มากดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้สาวสกลคนไกลบ้านคนนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า มาเบิ่งนำกันเลยว่า แม่ส่งหยังมาให้แน่ <laughs> อย่าตื่นเสียงหัวเด้อค่ะ คนมักหัวจ้า มักหัวจ้า หัววันละนิดจิตแจ่มใสเนาะ ผู้ใดบ่มักกะผ่านเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่มักกะผ่านเด้อ เกินบาทค่ะ ผู้นี้เป็นคนเกินบาทค่ะ <laughs> จังแม่นเนาะหัว คนมักหัวจ้า กะอย่าว่ากันเนาะ เห็ดยังบ่ทันออกเลยจ้า ทางนี้เห็ดยังบ่ทันออกเลย โอ้ย ติดคักติดแน่ขนาด <laughs> แกะยากแกะซาขนาดเลย มาลุ้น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 พร้อมกันเลยจ้า ของแซ่บ ของแซ่บจากไทยแน่เลย ลุ้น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  <laughs> โอ้ย จะมาห่อคักห่อแน่ เธอเบิ่งเด้อ <laughs> สิมาเปิดเบิ่งทีละอันเด้อว่าเป็นหยัง <laughs> โอ้ย ขอบคุณนะจ้าเพื่อน ที่เป็นธุระให้ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นหยัง ห่อคักห่อแน่ขนาดเลยพู <laughs> แว่นติแกะหัว <laughs> ห่อใหญ่ห่อใหญ่มาเบิ่งห่อใหญ่ก่อน มาเบิ่งห่อใหญ่นำกันก่อน แม่นอีหยังแม่นอีหยัง ลุ้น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  ป้าจังแม่น ยายกาเอ้ย เจ้ากับมาแพ็คให้ข่อยคักข่อยแน่ขนาดน้อยยายกา <laughs> ป้า จังแม่นจังแม่น มาลุ้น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  โอ้ย ยายกาเอ้ย ยายกานี่คือหมู่เด้อหมู่เด้อฮ้องกัน เป็นหมู่กันเด้อ แต่ <laughs> นี่ยังมาคอยมาคอยมาคอยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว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 ว่าเป็นหยังเป็นหยัง โอ้ แพ็คคักขนาดเลย มา หมักหอยจ้ะพี่น้องหมักหอย <laughs> หอยตากแห้งหอยตากแห้ง ผ่านไป มาลุ้นอีกลุ้นอีก อันนี้อะไร ห่อคักขนาดเลย <laughs> โอ้ยจังแม่นห่อคักห่อแน่เนาะ นี่ยังอันนี้ ไม่ยังอัน <laughs> อิหยังละอันนี้ โอ้ ตะไคร้ ตะไคร้แห้ง <laughs> ยายเอ้ย ไม่อิหยังอันนี้ <laughs> โอ้ อันนี้เส้นข้าวเปียก เส้นข้าวเปียกจ้า มักกิน มักกิน เส้นข้าวเปียกเส้น มักกิน ก็เลยให้ลาวเอามาให้ โอ้ย ห่อคักห่อแน่ขนาดเลย ปลาแห้ง <laughs> ปลาแห้งจากไทยจ้า โอ้ย มีไข่นำนี่ <laughs> โอ้ย อันนี้เสื้อ ของฝาก ของฝาก เสื้อ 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 รักนะสกล รักนะสกลนคร เสื้อ <laughs> โอ้ย นี่เสื้อ เสื้อ เสื้อ รักนะสกลนคร <laughs> นี่ได้เสื้อใส่ คึดฮอดบ้านหลาย คึดฮอดบ้านหลาย ได้แล้วเสื้องาม รักนะสกลนคร โอ้โห เส้นแก้ว ฝากเส้นแก้วมาให้ อยากกิน โอ้ อันนี้พริกแห้ง พริกแห้ง ป๊าด เบิ่งนะพี่น้อง ผู้ แพ็คคักขนาดเลย แพ็คคักแพ็คแน่ขนาดเลย แม่นหยัง แกะเบิ่งอีกก่อนเด้อ <laughs> แกะเบิ่งอีกก่อนเด้อ ว่าแม่นอีหยัง <laughs> โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้แห้ง หน่อไม้แห้ง โอ้ย ของแซ่บ ของแซ่บ อันนี้ ผักอีเลิศแห้ง
Hva?
<laughs> เกินสัก ผักอีเลิศแห้ง โอ ฮา อะไรนะ โอ้ย ภาษีฮ้องว่าจังใดล่ะ ลูกฮวก <laughs> บาน อาคุมาเซ <laughs> ลูกฮวกพี่น้อง ลูกฮวก ลูกฮวก เห็นอยู่บ่ เด้ ลูกฮวกแห้ง <laughs> อุ้ย ของแซ่บ ผักเก็ตแน่นอนขนาดเลยแพ็คนี่ ไม่เหรอ <laughs> คุ้มมาเยี่ยมประมาณ โอ้โห ยังบ่ทันเบิดเลย โอ้ย แพ็คคักแพ็คแน่ขนาดเลย สมพอเขาเจ้าจังบ่แกะตรวจแล้ว ห่อคักห่อแน่แนวนี้เนาะ <laughs> อันนี้เป็นยัง อันนี้ก็ปลาแห้ง ปลาแห้ง โอ้ย ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแกะอีกก่อน แกะเบิ่งก่อนแล้ว มีหยังแหน่แล้วสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้า แกะแล้วเบิดแล้ว แกะแล้วเบิดแล้ว นี่พี่น้อง ปลาแห้ง <laughs> ปลาแม่ไข่เด้อ ของฝากจากแม่จ้า อันนี้กับปลาแห้งคือกันแต่เป็นโต แม่ไข่ แม่ไข่ <laughs> เอา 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 โชคดี โชคดี อันนี้ของมักพี่น้อง ลูกฮวก ลูกฮวก <laughs> อันนี้ละหอย หอย หอย <laughs> โอ้ย ของแซ่บ ของแซ่บ อันนี้ละสูตรงามหลานน้อย สูตรงามของเอมิลี่ <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามา กดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้สาวสกลคนไกลบ้านคนนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้า สุผู้สุคน สิไปเฮ็ดหมกฮวกกินบัดนี้ <laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ